สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่รถไถยักษ์ What the Heck New Holland T เจ็ดศูนย์หกศูนย์ครับ โอ้ จับตาดูท่อพี่น้อง นี่ดึงรีปเปอร์นะ รีปเปอร์ห้าห้าฟันโอ้ โอ้ โอ้เหยียบน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่าจะวิ่งแข่งหน่อย จับจับจับ สุดๆไปเลยครับ โอ้ เดี๋ยว เอาน้ำออกจากรองเท้ากันครับ โอ้ โอ้ โอเคโอ้โอ้ย สงสัยจะปักเข้าไปแล้วพี่น้อง อ่ะฟังดูครับ พลังของเขา หกสูบเทอร์โบครับมันเร็วครับ เตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ งัดมาสองร้อยห้าสิบครับ วี ไอ พี น้อง ฟังสะใจมาก สิบสองเกียร์เดินหน้าสิบสองเกียร์ถอยหลังครับ ดึงรีปเปอร์ ห้าฟัน โอ้ ดูข้างหน้าบ้างครับ ยางเส้นละสองแสนนะพี่น้อง โอ้ เล่นหุบหอบเหมือนกันครับงานนี้ ดึงปลูกอ้อยนะพี่น้องปลูกอ้อย เอาความชื้น ออกมา เดี๋ยวดูริปเปอร์นะครับ นี่นะ นั่นเมสซี่ครับ เอ๊ะ กดลึกกันนะ ห้าสิบเซนนะพี่น้อง โอ้ อา สามแปด อ่ะ สามแปดกับยี่สิบแปด ท่าหลวงแท็กเตอร์ โอ้โหสุดแล้วครับสุดซอย ดูริปเปอร์นะ เครื่องยนต์เนี่ยยังเปรี้ยเลย ยังรออยู่ครับ ทีเจ็ดศูนย์หกศูนย์ ดูยังไงก็ม้วนไม่น้องเอ้ย เออ โอ้ โหตะกุยตะกายหมดเลยเนี่ย เอา ใหญ่ เออ ห้ามล้มนะล้มนี่แบนตั้งแต่นะ ล้อหน้านะ โอ้ หลบอีกข้างหนึ่ง ฟังเสียงท่อเขาหน่อย เป็น ซ้ายครับ สุดอีเลย เออ ดูมุมนี้บ้างครับ แต่ว่า ต้องสะใจนะ ท่อเขาดัง ท่อใหญ่ครับ แอร์เย็นโอ้ไฟทงไฟท้าย สูงประมาณ หนึ่งเมตรสองเมตร สามเมตรกว่าพี่น้องสามเมตรยี่นู่นเลย เออ จัดมากครับ ถือว่าใหญ่ เท่าที่ผมรีวิวมาก็มี New Holland T เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะครับนะ นี่ใหญ่แล้วก็พลังม้าเยอะ โอ้ <laughs> ว้าว เดินตกหลุมไม่ต้อง เหยียบล่องเขานี่ลึกเลยนะ อ่ะ สุดซอยแล้วครับ อือหือ ทีนี้เขาจะทำยังไง พอเสร็จเราจะ ไถตี ไถตีโรตารี่แล้วก็ โอ้เหมือนฝนจะตกหรือเปล่า แล้วก็ดึงรีปเปอร์ แล้วก็ปลูกครับ ว้า ยางเส้นสองแสนนะพี่น้อง โอ้ใบมีดดี สองเมตรกว่า อ๋อ น้ำหนักอุ้ย เจองูแล้วพี่น้อง งูดินตกใจหมดเลย อ๋อ บิ๊กแทรกเตอร์น้อง โอ้ ท่อลั่นแล้วนะ ไฟมันลึกแล้วมันตื้นลึกมัน มันเดือดน้องหนืดนะ อ่ะดูมุมนี้บ้างครับ เนืดเนืดจัดให้ครับ เพื่อเรียกความชื้นนะครับ ให้ดินแน่น ให้อ้อยนะแทงรากได้ลึก ความชื้นออกมา อ้อยก็จะงามครับ โอ้ โอ้ ดูข้างหน้าบ้างพี่น้องไอ้ โอ้ ไปท่อครับว่า ลั่นละ สองร้อยหกสิบพลังมา สุดๆครับ เออ โอ้โห ท่อ ถังเชื้อเพลิงเป็นพลาสติกนะครับ นี่แกะเก่านอกมา ได้สามฤดูกาลนะ แต่ว่ายังเปรี้ยอยู่ ใช้ดีครับ ก็ใช้ดี ไม่บน เอาสุดซอยครับสุดซอย โอ้โห วันนี้ได้กำลังเยอะพี่น้องเอ้ย งงกันนะ ตรงนี้แปดสิบไร่ครับปลูกอ้อย ก็ ทีมงานโชคเกษมปลูกอ้อย ปีที่แล้วนี่ ได้หมื่นหมื่นสี่พันตันนะน้อง ปีนี้น่าจะสองหมื่นตัน เพิ่มมาอีกนะ อ๋อ เริ่มจะหอบรับประทานแล้วครับ กดแล้วน้องถ้ากดแล้วท่อจะดังแรง สองร้อยหกสิบพลังม้า เดี๋ยวเสียงก่อน เสียงได้ยินเสียงได้ยินท่อครับ ท่อนะ ดูริปเปอร์ครับ โอ้ หญ้า หญ้าออกเต็มเลยครับ เออ โอ้เหล็กต้องแข็งนะเนี่ย รถไถช้างพี่น้อง เออ จี้เข้าไป ดูสิครับเนี่ย วันก่อนยางรั่วนี่ ช่างนี่หาไม่เจอเลย หารูไม่เจอพี่น้อง โอ้ถ้าเปลี่ยนทีเส้นละสองแสนนะ แต่ปัจจุบันก็มียางจาก ประเทศเพื่อนบ้านก็จะถูกครับนะ อ้าว สุดซอยแล้ว เออ ใหญ่มากครับน่าจะสิบตันนะ น้ำหนักเขาเนี่ย สิบสองเกียร์เดินหน้า สิบสองเกียร์ถอยหลัง เออ ต่ำมาต่ำ ต่ำโพ้นพี่น้อง สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว มาหือมาจริง โอ้โหดูงี้ดิ วิวสวยมากครับฝนจะตก แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องเสียงเพราะครับนี่ ทำอ้อยจะต้องให้เสมอครับนะเหมือนเหมือนเหมือนหน้ากลองเลย ทำให้รถตัดอ้อยไม่ไม่โยกเยกครับนะ ก็จะตัดสบายเอา สังเกตที่ท่อยื่นออกมาเลย นะครับไม่อยู่ติดกับเครื่องนะ เออไม่มีความร้อนอย่างนี้ครับ ท่อพักอยู่นี่ เออ เดี๋ยวจะลั่นไปแล้วพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ